เองค่ะ เรื่องราวต่อไปคุณผู้ชมค่ะแจ้งถึงแรงงานไทยนะคะที่ทำงานอยู่ที่อิสราเอลค่ะล่าสุดนะคะได้แจ้งมานะคะว่าแรงงานไทยที่เดินทางกลับมาจากอิสราเอลนะคะตอนนี้สามารถยื่นคำร้องขอเงินเยียวยาได้ตั้งแต่วันที่ 18 ธันวาคมที่ผ่านมาแล้วค่ะ ทางด้านของนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานค่ะก็ได้เปิดเผยมาตรการเยียวยากรณีการขาดรายได้ของแรงงานไทยที่เดินทางกลับมาจากประเทศอิสราเอลนะคะมีแรงงานไทยได้รับสิทธิ์จำนวนกว่า 15,000 คนเป็นจำนวนคนละ 50,000 บาทคิดเป็นมูลค่ากว่า 750 ล้านบาทเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนค่ะจากการขาดรายได้ในเบื้องต้นของแรงงานไทยที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบของอิสราเอลในส่วนของกระทรวงแรงงานค่ะได้มีข้อสั่งการนะคะให้กระทรวงแรงงานทุกจังหวัดเริ่มดำเนินการรับคำร้องตั้งแต่วันที่ 18 ธันวาคมที่ผ่านมาสามารถยื่นคำร้องขอเงินรับเยียวยาได้นะคะทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคในส่วนกลางค่ะคุณผู้ชมสามารถยื่นคำขอได้นะคะที่ศูนย์ช่วยเหลือแรงงานและติดตามสถานการณ์ความไม่สงบในอิสราเอลกระทรวงแรงงานณกระทรวงแรงงานเขตดินแดงกรุงเทพมหานครในส่วนภูมิภาคค่ะศูนย์ช่วยเหลือแรงงานและติดตามสถานการณ์ความไม่สงบในอิสราเอลกระทรวงแรงงานจังหวัดณสำนักงานแรงงานจังหวัดทุกจังหวัดใกล้บ้านท่านนะคะระยะเวลาในการยื่นคำขอธันวาคม 2566 จนถึงกันยายน 2567 นะคะ ในส่วนของขั้นตอนในการรับเงินและยื่นเอกสารคำร้องต่างๆนั้นนะคะขั้นตอนที่ 1 ค่ะการยื่นคำร้องผู้ยื่นสามารถยื่นคำร้องรับของเงินเยียวยาได้นะคะณสำนักงานแรงงานทุกจังหวัดที่ดิฉันได้กล่าวไปเมื่อสักครู่โดยกลุ่มของแรงงานค่ะจะแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มดังต่อไปนี้กลุ่มที่ 1 ค่ะนั่นก็คือแรงงานไทยนะคะที่เดินทางไปทำงานที่อิสราเอลและเดินทางกลับประเทศไทยหลังวันที่ 7 ตุลาคม 2566 ซึ่งมีการสำรวจกันค่ะว่ายอดแรงงานไทยในกลุ่มที่ 1 นี้นะคะมียอดจำนวน 9,475 คนต้องยื่นคำร้องด้วยตัวเองนะคะโดยเอกสารหลักฐานที่เกี่ยวข้องประกอบไปด้วยข้อที่ 1 แบบคำร้องขอรับเงินเยียวยากรณียื่นคำร้องด้วยตัวเองสิ่งที่ 2 ที่ต้องเตรียมนะคะนั่นคือบัตรประจำตัวประชาชนฉบับจริงพร้อมสำเนาสิ่งที่ 3 ค่ะหนังสือเดินทางพร้อมสำเนาหน้าที่มีรูปถ่ายและตาประทับเข้าออกประเทศไทยหรือหนังสือเดินทางชั่วคราวพร้อมสำเนาหน้าที่มีรูปถ่ายด้วยนะคะและต้องมีตาประทับเข้าประเทศไทย สิ่งที่ 4 ที่ต้องเตรียมค่ะแบบแจ้งข้อมูลการรับเงินโอนผ่านระบบ KTB นะคะข้อที่ 5 สำเนาหน้าสมุดบัญชีธนาคารทั้งนี้ผู้ยื่นคำขอ ต้องมีการถ่ายรูปนะคะณสถานที่ยื่นและคำร้องขอนี้นะคะต้องแนบสำเนาเอกสารทุกฉบับด้วยนะคะและต้องเซ็นลายมือชื่อให้เรียบร้อยด้วยค่ะกลุ่มที่2มีอะไรบ้างคะคุณศศิพิมล
กลุ่มที่2ค่ะคุณผู้ชมคะคุณศินินาถคะเป็นกลุ่มของแรงงานไทยที่เสียชีวิตจากสถานการณ์ความไม่สงบในประเทศอิสราเอลจำนวน 39 รายนะคะผู้ยื่นคำร้องก็จะต้องเป็นทายาทผู้มีสิทธิ์ตามกฎหมายโดยมีเอกสารหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตด้วยนะคะสำหรับเอกสารมีอะไรกันบ้างแบบคำร้องขอรับเงินเยียวยากรณีเสียชีวิตค่ะสำเนาใบมรณบัตรสำเนาทะเบียนบ้านผู้เสียชีวิตหนังสือรับรองความสัมพันธ์ทางครอบครัวหนังสือให้ความยินยอมเป็นทายาทโดยธรรมนะคะสำเนาบัตรประชาชนทายาทสำเนาทะเบียนสมรสของในกรณีที่มีคู่สมรสนะคะสำเนาสูติบัตรในกรณีที่เป็นบุตรค่ะเพราะว่าเป็นบุตรแล้วเนี่ยก็ต้องมีการจดรับรองบุตรด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
แบบแจ้งข้อมูลการรับเงินโอนผ่าน KTB Corporate Online นะคะสำเนาหน้าสมุดบัญชีธนาคารทายาทของผู้ที่มีสิทธิ์ ทั้งนี้ผู้ที่ยื่นคำร้องพร้อมรูปถ่ายแล้วก็ให้มายื่นได้ที่สถานที่ยื่นเนี่ยนะแล้วก็คำร้องสำเนาเอกสารทุกฉบับให้ผู้ยื่นคำร้องรับรองสำเนาถูกต้องพร้อมกับลงลายมือชื่อไว้ให้เรียบร้อยและผู้ยื่นเองก็จะต้องยื่นคำร้องขอให้เป็นคนคนเดียวกันด้วยนะคะคือผู้ยื่นคำร้องคนหนึ่งแต่ผู้รับประโยชน์คนหนึ่งอันนี้ไม่ได้นะคะก็มีการยื่นคำร้องรับเงินสงเคราะห์กรณีเสียชีวิตจากกองทุนเพื่อช่วยเหลือคนหางานทำในต่างประเทศนะคะคนที่ไปทำงานในต่างประเทศเนี่ยอันนี้ยื่นเนี่ยมันจะเป็นแบบขอรับของทางด้านของแรงงานเขามีกำหนดไว้ให้เลยนะคะในกลุ่มที่3เนี่ยกรณีแรงงานไทยที่เดินทางไปทำงานในประเทศอิสราเอลแล้วก็เดินทางกลับประเทศก่อนวันที่
ค่ะ
7 ตุลาคม 2566 โดยวีซ่า ที่อายุไม่เกิน 90 วันนะคะระหว่างวันที่ 9 กรกฎาคมถึง 6 ตุลาคม 2566 แต่ไม่สามารถเดินทางกลับไปทำงานที่ประเทศอิสราเอลได้เนื่องจากกรมการจัดหางานนั้นมีการชะลอการเดินทางด้วยเหตุภัยสงครามภายในประเทศของอิสราเอลจำนวน 960 คน โดยมีหลักฐานเอกสารที่เกี่ยวข้องสำหรับการยื่นขอรับเงินเยียวยานั่นก็คือแบบยื่นคำร้องนะคะในกรณีที่ Re-entry Visa นะคะบัตรประจำตัวประชาชนฉบับจริงพร้อมกับสำเนาหนังสือเดินทางพร้อมสำเนาหน้าที่มีรูปถ่ายแล้วก็ตราประทับเข้าออกประเทศไทยไม่เกิน 90 วันค่ะ ขออภัยค่ะ Re-entry Visa นะคะอายุไม่เกิน 90 วันพร้อมกับสำเนานะคะแล้วก็แบบแจ้งข้อมูลการรับเงินโอนผ่านระบบ KTB Corporate Online ค่ะสำเนาหน้าสมุดบัญชีธนาคารทั้งนี้เนี่ยผู้ยื่นคำร้องพร้อมกับรูปถ่ายเนี่ยนะเขาต้องยื่นกันไป ที่สถานที่ยื่นแล้วก็คำร้องสำเนาเอกสารทุกฉบับนั้น อย่างที่บอกเลยเซ็นรับรองสำเนาถูกต้องแล้วก็ลงลายมือชื่อให้เรียบร้อยกันด้วย กลุ่มที่ 4 สำหรับแรงงานไทยที่ยังไม่เดินทางกลับจากอิสราเอล แล้วก็ประสงค์ที่จะเดินทางกลับมาเพิ่มเติม รวมถึงแรงงานไทยที่ยังคงถูกจับเป็นตัวประกัน เมื่อเดินทางกลับมาแล้วนะคะ ก็สามารถยื่นคำร้องขอรับเงินเยียวยาในส่วนนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ คุณสินินาถคะ
ใช่นะคะก็จะมีขั้นตอนนะคะให้ไปติดต่อกันได้นะคะที่แรงงานจังหวัดทุกจังหวัดใกล้บ้านท่านนั่นเองค่ะก็